春高、本気でいけると思って目指すんですよね。2.43のネットはそのためなんですよね。お前にあげるトスは全部最高にいいやつにする。
และในที่สุดวันที่ผมรอคอยก็ได้มาถึง วันที่ได้มีอนิเมะกีฬาออกมาปรากฏตัวปรากฏกาย ให้พวกเราได้เห็นกันในปีที่สุดจะสดใสนี้ อ่ะ อันนี้ผมล้อเล่นนะ เอาละครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การรีวิวอนิเมะ 2.43 Seiin Koukou Danshi Volley-bu หรือชื่อไทย พิชิตฝันชมรมวอลเลย์บอลชายเซอิน โดยผม Yahato เอง
しびれちゃうくらいに怖くてさ、血がすくんですくんでいた。
สำหรับพิชิตฝันชมรมวอลเลย์บอลชายเซอิน ก็จะกล่าวถึงเรื่องราวของไฮจิมะ คิมิจิกะ เด็กหนุ่มมัธยมปลาย ที่ได้ย้ายบ้านกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดที่ฟุกุอิ หลังจากที่เขาได้สร้างปัญหาให้กับชมรมวอลเลย์บอลชาย ของโรงเรียนมัธยมต้นที่เขาเคยอยู่ และเมื่อเขาได้ย้ายกลับมา เขาก็ได้พบกับเพื่อนสมัยเด็กอย่างโคโรบะยูนิ ผู้ที่มีความสามารถในด้านกำลังกายที่สูง แบบหาคนเทียบได้ยาก แต่ตัวของคุโรบะเองกลับอ่อนแอภายใต้แรงกดดัน ไฮจิมะผู้ที่มีความมุ่งมั่นและฝีมือระดับอัจฉริยะในการเล่นวอลเลย์บอล จึงได้จับคู่กับคุโรบะ และได้เข้าร่วมชมรมวอลเลย์บอลชายในโรงเรียนมัธยมปลายเซอิน และต่อจากนี้การเล่นและการแข่งขันวอลเลย์บอลชายของพวกเขา ก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วสำหรับ 2.43 Seiin Koukou Danshi Volley-bu หรือพิชิตฝันชมรมวอลเลย์บอลชายเซอิน เป็นอนิเมะที่มีต้นแบบมาจากไลท์โนเวลที่เขียนเรื่องโดยอาจารย์ยูกาโกะคาเบะและวาดภาพประกอบโดยอาจารย์ไอจิยามากาวะ และยังได้ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ชูเอชะในเครือหนังสือของชูเอชะบุงโกะในเดือนมีนาปี 2558 และภายหลังได้รับการดัดแปลงเป็นมังงะ และตีพิมพ์ในนิตยสารโคโคฮานะของชูเอชะในเดือนกรกฎาคมปี 2561 และรับการดัดแปลงมาเป็นอนิเมะให้เราดูกันในตอนนี้ โดยสตูดิโอที่รับหน้าที่ในการทำเนี่ยก็คือ David Production สตูดิโอที่เคยมีผลงานที่พวกเราเคยเห็นผ่านหน้าผ่านตากันบ้างแล้วอย่าง เอเนนโนะโชบุไต โจโจ้ในหลายๆภาค อินุเอ็กโบคุเอสเอส ฮาตาราคุไซโบ ซึ่งภาพที่พวกเขาทำออกมาเนี่ยสำหรับผมที่ชอบดูอนิเมะแนวกีฬาแล้ว ก็ถือว่าทำมาได้ดีพอตัว ภาพที่ทำออกมาเนี่ยไม่ขัดตา โอเคครับ เราแวะมาที่ 2 หนุ่มตัวละครหลักกันเถอะ ไฮจิมะ คิมิจิกะ หนุ่มหน้ามนคนหน้านิ่ง นี่ถ้าให้บอกนี่ผมนึกว่าสกิชิมะเวอร์ชันเซตเตอร์ ก็ในเรื่องของตัวละครนี้นะครับ ก็จะมีออกมาให้เราเห็นทีละนิดในเนื้อเรื่องเลยนะครับ คุโรบะยูนิ หนุ่มคนคนหนึ่งที่เกือบทำให้ผมเห็นเขาเป็นยามากุจิเวอร์ชัน wing spiker เอาละว่าตัวละครหลักก็จะมีประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวละครเนี่ยก็จะมีออกมาเยอะมากๆเลยนะ แต่มันจะออกมาภายหลังนะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมขอแนะนำ2คนนี้ก่อนแล้วกัน เพราะที่เหลือเนี่ยก็ลองไปดูกันเองนะครับ เพราะมันจะออกมาเรื่อยๆเลย โดยรวมๆเรื่องนี้ก็ถือว่าทำมาได้ดี และสิ่งที่ผมจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเพลง OP ที่โคตรจะเพราะ โดยมีชื่อเพลงว่ามาฮิ ที่ได้ร้องโดยคุณยามะ ศิลปินจากญี่ปุ่นท่านหนึ่ง ที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์และเพราะมากๆ ก็นะสำหรับใครที่ชอบดูอนิเมะแนวกีฬาหรือ Slice of Life หรือแนวกิจกรรมชมรม บอกเลยว่าไม่ควรพลาดอย่างแน่นอน ในเรื่องก็เริ่มเป็นไปทีละนิดไม่เร็วมาก โดยเฉพาะฉากการตบลูกวอลเลย์ถ้าที่ผมดูมาคือทำออกมาได้ดีลื่นไหลไม่ติดขัดมาก เนื้อเรื่องดีไม่ซับซ้อนและก็ไม่ง่ายทีเดียว การที่จะจับทางเนื้อเรื่องได้ก็อยู่ในระดับกลางๆ เอาเป็นว่าถือเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่สมควรดู เอาคะแนนรีวิวจากผมไป 3.5 เต็ม 5 ครับ ถือว่าสมควรดู จะดูไม่ดูก็ได้นะครับ แต่ถ้าดูจะดีมาก ก็นะถ้าเป็นคุณเป็นคนชอบอนิเมะกีฬาและหาอนิเมะดูแก้เบื่ออยู่แล้วก็ควรจะเปิดใจและลองสละเวลามาดูเรื่องนี้กันบ้างนะสำหรับ 2.43 Seiin Koukou Danshi Volley-bu หรือพิชิตฝันชมรมวอลเลย์บอลชายเซอิน ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงนะที่สมควรสละเวลาไปดู ถ้าลองไปดูแล้วเนี่ยรับรองว่าคุ้มแน่นอน เพราะทั้งภาพทั้งเสียงทั้งเพลงเนี่ยบอกเลยว่ามาโคตรสุด แถมเนื้อเรื่องเนี่ยก็ยังมาดีมากๆอีกด้วย เพราะงั้นเนี่ยก็ลองเปิดตัวเปิดใจและลองไปดูกันได้สำหรับเรื่องนี้ งั้นสำหรับคลิปวิดีโอในการรีวิว 2.43 Seiin Koukou Danshi Volley-bu หรือพิชิตฝันชมรมวอลเลย์บอลชายเซอิน ก็คงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ เอาเป็นว่าเอาไว้เจอกันในคลิปหน้า แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยล่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่หรือข่าวสารอนิเมะต่างๆ ที่ผมจะลงให้ในนี้ ก็กดติดตามกันไว้ด้วยดีครับ โอเคครับผม งั้นก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า See you ครับ